มาผ่อก๋านทำสวนยางพารา นี่เจอเก๊าลำไยพอดีอะเนาะ ฟื้นตังดินตังบนเป๋นตังลุ่มเนาะ นะครับ เอาดินตังบนมาไว้ตังลุ่ม ก๋านปลูกยางพารา ทดแทนลำไย ผลไม้ต้องห้ามปลูกไปแล้วที่เมืองเหนือนะครับ แต่เสียดาย นับแต่นี้ไปลำไยในเมืองเหนือ ก็คงจะกลายเป็นตำนานนะครับ สำหรับสวนนี้ สำหรับผู้ที่มือใหม่นะครับ มือใหม่จะปลูก เชิญคิดคำนึงนะครับ สวนนี้ล้มลำไย ปลูกยางพารา กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามแก่รายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม ฮากลำไยต้องเอาออกหมด ฮากลำไย ลำไยเอาออกง่าย มันมีฮากแก้ว จังเกยได้อันของเก่าก่อ ฮะ บ่เกยได้เลย นึกว่าขุดไปขุดมาได้ของเก่าพ่อง ง่ายๆ เนาะ มันมีฮากแก้ว ง่ายๆ ฟื้นดินตังลุ่มไปตังบนนะครับ ดินตังบนเป๋นดินมีปุ๋ย ต้องเอาดินตังบนลงตังลุ่ม รถมีเกรดตาตวย รถน้อยสำหรับก๋านขุดหลุมลำไย ขุดหลุมปลูกยางพารา คนตี้มาดู ขอท่านอายุมั่นขวัญยืนนะครับเน้อ ร่ำรวยครับ ยามเช้าตี้เมืองเหนือ วันนี้แล้วกันนี่ น่าจะแล้วแหละ อันนี้แล้วแล้วเนาะ โอ้ ถ้าจะแล้วนะ ทำงานได้เยอะเหมือนกันนี่ ทำจัดบวยนี่ เนาะ อ๋อ ถ้าจ้างคนขุดก็จ่ายเยอะกะเนาะ ใช่ละ อันนี้ลึกเป็นศอกเนาะ คนที่เข้าใจต้องใจ๊รถจะเอี้ยเนาะ ไปใจ๊แรงคนนี่บ่ได้อะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันรายการบ่านวยกั๊กนี่นะครับผม ขอบคุณ ฮากลำไยต้องออกหมดเลย ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กครับผม ขอบคุณ ขอบคุณครับ